สวัสดี ท่านนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจใน วินัยทั้งหลาย อุปกรณ์วินัยมุขกัณฑ์ที่ 1อุปสัมปทา จากสำนักศาสนศึกษาวัดสัมมาชัญญาวาส <coughs> คลองสามวากรุงเทพมหานคร จัดทำขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์ เป็นการเสริมความรู้เพิ่มพูนความเข้าใจ ให้แก่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาและผู้สนใจ ในการประพฤติปฏิบัติ กระทำความดี อุปกรณ์วินัยมุขเล่มหนึ่ง กัณฑ์ที่ 1อุปสัมปทา ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมาจนถึงบัดนี้ ได้มีประเพณีการอุปสมบทเกิดขึ้น โดยมุ่งผลสองประการคือ 1. ได้ยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้สำเร็จแก่มหาชน 2. ทำชีวิตของตน ไม่ให้ไร้ผลเปล่า วิธีอุปสมบท3อย่าง 1. เอหิภิกขุอุปสัมปทา อุปสมบทด้วยพระองค์ทรงทำเอง ด้วยพระวาจาว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด 2. ติสรณคมนูปสัมปทา อุปสมบทด้วยให้ถึงสรณะสาม ข้อที่ 3ยติจตุถกรรมมะอุปสัมปทา อุปสมบทด้วยกรรมมียติเป็นที่สี่ การกสงฆ์แห่งกิจนั้นๆมีสี่ 1. จตุวรรค มี พวกสี่ 2. ปัญจวรรค มีพวกห้า 3. ทัศวรรค มีพวก10 4. วีสติวรรคมีพวก20องค์กำหนดสงฆ์ผู้ให้อุปสมบท มี2 1. มัธยมประเทศ กำหนดอย่างต่ำ10รูป 2. ปัจจันตชนบท กำหนดอย่างต่ำ5รูป การบวช2ประเภท 1. บวชเป็นภิกษุ เรียกว่าอุปสัมปทาหรืออุปสมบท 2. บวชเป็นสามเณร เรียกว่าบรรพชา และวิธีที่สงฆ์จะให้อุปสมบท ก็ให้แก่ผู้ได้รับบรรพชาเป็นสามเณรมาแล้ว กิจที่จะต้องทำก่อนอุปสมบท เรียกว่าบุพจิต มี4อย่างคือ 1. ต้องตรวจตราผู้จะอุปสมบท ให้เป็นผู้สมควร 2. ต้องให้มีพระอุปัชฌายะ 3. ต้องตรวจตราบริขารที่จำเป็น และ 4. ผู้ขออุปสมบท ต้องเปล่งคำขอเอง สมบัติแห่งการอุปสมบทมี5อย่างคือ 1. วัตถุสมบัติ 2. ปริสสมบัติ 3. สีมาสมบัติ 4. ยติสมบัติ และ 5. อนุสาวนาสมบัติ รวมเรียกว่ากรรมวาจาสมบัติ วัตถุสมบัติมี4อย่างคือ 1. เป็นชายมีอายุครบ20 ปีขึ้นไป 2. ไม่เป็นมนุษย์วิบัติ 3. ไม่ใช่คนทำความผิดอย่างร้ายแรง เช่นฆ่ามารดาบิดาเป็นต้น 4. ไม่ใช่คนทำความเสียหายในพระพุทธศาสนาอย่างหนัก เช่น เป็นปาราชิก เมื่อบวชคราวก่อนเป็นต้น ปุริสสมบัติ ได้แก่ครบองค์กำหนดการประชุมสงฆ์ผู้ทำจิตนั้นๆ สีมาสมบัติ ได้แก่เขตที่ชุมนุม ภิกษุผู้เข้าประชุมสงฆ์แม้ครบองค์กำหนดแล้ว ก็ต้องทำสันนิบาตในเขตชุมนุม ผู้ไม่ได้เข้าประชุมหรือเข้าประชุมไม่ได้ ก็ต้องมอบฉันทะ กรรมวาจาสมบัติ เป็นหน้าที่ของภิกษุรูปหนึ่ง ผู้มีความรู้ความสามารถจะสวดประกาศให้สงฆ์ฟังได้ คือ 1. เที่ยวแรก เป็นคำพเดียงสงฆ์ขอให้อุปสัมเปกปทาเปกขะ หรือผู้อุปสมบท เรียกว่ายติ 2. อีก3เที่ยวหลังเป็นคำหารือและคำตกลงเรียกว่า อนุสาวนา วิบัติห้า วิบัติห้าพึงรู้ตามนัยยะอันตรงกันข้ามกับสมบัติห้า ขอความสวัสดีความเป็นผู้ มีปัญญาเฉลียวฉลาดปฏิภาณว่องไว จงบังเกิดมีต่อนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายโดยทั่วถึงกันสวัสดี